สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอล AVC Asian Women's Cup 2012 นะครับ นี่เป็นเซตแรกครับไทยกับจีน คู่ชิงชนะเลิศครับจากอัลมาตีในคาซัคสถาน คะแนนแรกเป็นของไทยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นจีนได้4คะแนนติดและขณะนี้นำอยู่5-2 ครับ ทีมไทยก็ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมสวยมากครับมาริกาดูสภาพเธอสมบูรณ์ขึ้นนะครับ เราเคยพบกับจีนเมื่อ2ปีที่แล้วนัดชิงเหมือนกับวันนี้ จีนชนะไปนะครับเราเป็นรองแชมป์ โดยคู่ก่อนหน้านี้คาซัคสถานเอาชนะเวียดนามขาดลอยนะครับ3-0 เซต แต่ไปเวิลด์กรังปรีนะครับ มาวันเร็วของจีน นำไทยอยู่6-3 ครับ เป็น2ทีมในทัวร์นาเมนต์ที่ยังไม่แพ้ใครเลยโดยที่จีนไม่เสียเซตให้ใครครับเราเสียให้เจ้าภาพไป1เซต6-3 นะครับจีนนำ บุษราตั้งให้หลอกแล้วตบสวยมากครับ
ครับโอ้ต้อง 2ชั้นนะครับ
นิลวัน
ขึ้นจังหวะ2
เลบอนเรกครับ
ขยับ
ดูครับ ดูสภาพของมาริกาซึ่งพักไป2นัดนะครับ ดูสมบูรณ์ขึ้น
อ้าวนี่แหละครับเปิดบอลแรกไม่ได้ครับจีน5-6ครับ
โอ้ เราตามอยู่คะแนนเดียวนะครับต้องขอบคุณรับบาปรับบุญงดเหล้าเข้าพรรษานี้จากสสสนะครับ Honda Jazz Hybrid Activia และ HiQ Super Gold ครับ มาริกากันทองเซิร์ฟต่อ ตั้งไหลหลังรับได้เอาแล้วครับนุสราให้บอลเร็ว ล้นข้ามไปอีกครั้งหนึ่งมาแต่ว่า เราเปลี่ยนคนเซต บอล3โอ้โหตบจากแดนหลังนุสราให้แดนหลังเหมือนกันมาริกา จีนก็เหนียวนะครับ เล่น อย่างเซตข้ามมาได้เอาครับให้บอลหลังตีโอ้โหเหนียวจริงๆครับจีน
เขาเซ็ตต้องแก้ไขครับ
เอาละครับเราโอกาสได้นิ่งๆแล้วให้ยอดแหมยอดตรงนี้เขายืนพอดี ตบ เราก็เหนียวเหมือนกันครับบอลกลางอ้าวโอ้โห
โอ้ได้ครับ 6 เท่าเนี่ยครับ เขาเหนียวเราก็เหนียวครับ
โอ้คะแนนนี้สู้กันนานมากครับนานจริงๆ
ครับ มาได้ที่บอลกลางเนี่ยนะครับ6เท่า
โอ้โห
จีนนะครับ
ขอเวลานอก
โค้ชจีนหยูจื้อหมินขอเวลานอกเลยครับเพราะว่าไทยตามอยู่3แต้มไล่มาเท่า
นะครับจาก 1-4 ตาม 3-6 ตอนนี้6เท่านะครับ
ครับ
เราไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเพราะว่า World Grand Prix เราก็ได้ไปนะครับ จะในฐานะแชมป์หรือรองแชมป์เท่านั้นเองครับ
นี่ครับตีใส่ลิเบโร่นะครับของจีน
โอ้ขนาดเมื่อสักครู่ไม่น่าเชื่อ จีนว่าเหนียวแล้วเราก็เหนียวครับจนได้แต้ม นี่ครับ เป็นคู่ต่อสู้ที่ ถือว่าหนักที่สุดของจีนในทัวร์นาเมนต์นะครับสำหรับทีมไทย6 เท่ากันครับเราได้เสิร์ฟ ตั้งให้แดนหลังตี
อ้าวโดนไหมโดนครับโดนบล็อกได้แล้วโดนตัวนะครับ
โอ้โห เรานำครับนำครั้งแรก
จีนเปิดบอลแรกไม่ดีครับต้องเซตแล้วตีจาก3 เมตรครับ
หลังจากที่เราได้คะแนนแรกนะครับเราจีนนำตลอดเอาครับมาริกาเซิร์ฟ
โอ้โห บอลปักใส่ตาข่ายพอดีครับ
ก็ต้องการเสิร์ฟให้เขารับยากนะครับ7 เท่ากัน คะแนนต่อไป จะเป็น technical timeout แล้วเราจะได้บุกนะครับ จีนเสิร์ฟโดยฮูริเกียว ฮุยเสิร์ฟครับ ให้ขึ้นช้าไปหน่อย
โอ้โห มาทางนี้ครับแล้วจับได้
นะครับ8-7 ไม่ห่างเลยครับคู่คี่มาก technical timeout ครั้งแรกครับ ชมต่อนะครับวอลเลย์บอล AVC Asian Women's Cup คู่ชิง ไทยกับจีน บอล2ของจีนแก้ไขหน่อยครับ ติดบล็อก เขาได้ตั้งง่ายครับมี่หยางี
คือต ไม่พลาดนะครับ4บอลนะครับ
ครับ
ตีโดนขอบตะข่ายด้านบนนะครับ
เสมอกันครับ 8-8 ผู้ตัดสินวันนี้อูคานอฟของคาซัคสถานครับนี่ครับอูคานอฟ วิลวันเสิร์ฟ โอ้ดีครับเสิร์ฟดีมาก เขาต้องแก้หน่อยแต่ว่าโอ้โห การตบจากแดนหลังเขาทำได้ดีออนุมา
นี่ครับตีให้ฉลับบล็อกครับ ปี 2009 นะครับที่ชิงแชมป์เอเชียนะครับที่เวียดนามไทยนั้นได้แชมป์ชนะจีนซึ่งจีนก็เป็นทีมชุดนี้แต่ว่าเป็นดาวรุ่งตอนนั้นกำลังสร้างใหม่นะครับ
ครับตอน หลังจากจบโอลิมปิกที่เขาพลาดนะครับเขาได้เหรียญทองแดง
ครับ
จีนก็เหมือนกับถ่ายเลือดใหม่นะครับ โยกไปหลังครับนุสรา โอ้เขาก็ปวดเหมือนกันครับเอาละครับ
เล่นยากครับ
นุสราเลือกให้แดนหลังตีโอ้โห
เยี่ยมครับได้แต้มครับ10-8ครับนำ2แต้ม
นี่ครับเขามองหน้าเหมือนจะสับสนกันนะครับ
ครับ
ผู้เล่นเขาอาจจะต้องนี่ครับโค้ชเกียรติพงศ์ครับ เราก็หนักที่สุดเขาก็เจอหนักที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะครับวันนี้เจอกัน แม่บอล คือบอล เหินนะครับไม่ได้ส่ายตัดอากาศแล้วมุดลง คือถ้าตีกลางลูกจริงๆนี่แม่มันจะเหินมันจะส่ายครับพอโดน จุดกลางนะครับเหมือนจะเป็น sweet spot ทำนองนั้นนะครับ9-10 จีนตามหลังไทยครับ หลอกครับวิ่งหลอกโอ้โห ปลื้มจิตเป็นคนวิ่งหลอกเราเซตมาหัวเสาให้ออนุมาครับ
ครับ รักษาช่องว่างไว้ที่2แต้มอยู่นะครับแล้วปลื้มจิตไปเสิร์ฟครับ โค้ชออสกิติพงศ์รัชตาเกรียงไกรนั้นได้ทำข้อมูลมาว่าการรับเสิร์ฟของหมายเลข4หมายเลข6และหมายเลข12ไม่ค่อยดีนะครับของจีนนะครับ
ครับ ดูครับว่าจี้ไปที่ใครครับ
นี่ครับไปที่เบอร์4นะครับ บล็อกได้นิดเดียวครับไม่ถึงครับกระดอนมาไม่ห่างเท่าไหร่ครับ
คือถ้า ลูกดีดด้วยสปริงจากเน็ตออกมาห่างๆนี่จะเล่นได้งัดได้ครับ
ครับ
เรายังนำนะครับและมี่หยางมือเซตของเขาเสิร์ฟ23 ปี180 เซนติเมตร ทีมตามไทย10-11 นุสราให้แดนหลังยอด
อ้าวแม่ ต้องแก้ไขครับ
เอาครับรับได้นุสราให้ พลิกเน็ตครับอัมพรตีมีหยาง มือซ้ายโอ้โห
โอ้เรียบร้อยเลยครับมาอยู่ครับออนุมาครับ
มาแล้วมือซ้ายอย่างของเซงชุนเล่จริงๆนี่รับยากนะครับคนถนัดซ้ายครับ
ครับ แล้วเขาจะตีทะแยงนะครับ
เราบล็อกได้
เบอร์12ครับเซงชุนเลยมาแล้วครับนำ2แต้มแล้วนุสลานะครับนุสลามาเสิร์ฟ
มือเซตของเรานะครับนุสรา ก็เสิร์ฟจี้ได้แม่นยำแต่ว่าโอ้โห
นี่ครับ
โดนซูยุลีครับ ซูยุลี196 เซนครับหมายเลข11นะครับ สูงที่สุดในทีมครับ196 เซนจะบอกว่าสูงที่สุดในทัวร์นาเมนต์ก็ว่าได้นะครับ ชูจุลิงเสิร์ฟ นุสราตั้งข้ามมาวิรวันตีบล็อกว้าว
อ้าวแม่ไปแย่งกันครับนิดเดียว
คือต่างคนต่างก็จะพยายามเล่นนะครับปียนุชลิโบโรกับออนุมา12 เท่าครับ ถือว่า บีบแล้วก็เครียดด้วยกันทั้งสองทีมเลยครับ นุสราให้ มาริกาโอ้โห
เนี่ยสวยมากครับ
ดูจากการกระโดดสปริงข้อเท้าของมาริกานี่กลับมา เกือบ 100% หรือว่า 100% แล้วนะครับ ในรอบรองได้ลงมาสัมผัสสนามหลังจากพักไปเป็นเจ็บนะครับ กระโดดเสิร์ฟของอนุมาครับเรานำนะครับเรานำ
โอ้โหเปิดบอลแรกยากครับ
ดูครับให้ หยอดแม่จะไปตรงกลางเขาก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันแก้ไขครับโอกาสของเราอีกครั้งหนึ่งดูครับดุษราเลือกให้ใครให้ ตี ยัง อยู่ครับดูครับจีนโอ้โหดูเหนียวจริงๆเอาครับต้องฉวยโอกาส แม่
มามันกระดอนไกลเหลือเกินครับโอ้
โอ้โห แม่
จีนเกือบจะตายแล้วครับแต้มนี้ โอ้โห
โอ้เรานำอยู่เมื่อสักครู่ครับแต่น่าจะนำเป็น2คะแนนนะครับ
ครับ
โอ้โห
ยังได้บุกอยู่นะครับทีมเซิร์ฟ โดยซูยุนหลีครับ
ถือว่าเราสู้กับจีนได้อย่างสนุกใกล้เคียงมาก
ครับ ก็น่าจะเป็นนัดที่จีนดูเล่นกดดันที่สุดครับ
เสิร์ฟครับชิจิหลี
อ๋อครับอ๋อครับ
ออกมาเช็คกันดีครับเช็คออก
ทีมเสิร์ฟเสียครั้งแรกนะครับ
คะแนน 14-13 เรานำนะครับ อัมพรเสิร์ฟ
พลิกเน็ตครับ
มีหยางวิ่งไปตั้งให้ตี มาตีไปที่นุสรานะครับ
เบอร์ 4ครับ ฮุยนะครับฮุยนี่จะเป็นตัวตบหัวเสาของทางด้านจีนนะครับ ตัวทำแต้มของเขาก็มีเบอร์ 4 ฮุยครับเบอร์ 9 หยางจุนจิงครับและเบอร์ 12 มือซ้ายครับ เซ็งชุนเล่
เนี่ยครับวันนี้ครับมือซ้ายเซนจุเล่ ให้มาตั้งให้สูงโอ้โห
เยี่ยมมากครับบล็อกครบจับไปแค่คนเดียวไม่ทันครับ
โอ้จังหวะเราดีมากครับเพราะว่า ตั้งให้สูงนะครับบอล หยดทิ้งดิ่งลงมาแล้ว มาริกานี่กระโดดได้สูงมากครับมาริกา 15-14 เรานำนะครับ รักษา ตำแหน่งผู้นำไว้ให้ได้เรื่อยๆนะครับให้ตลอดยิ่งห่าง 2-3 คะแนนยิ่งดีครับ มาริกาเสิร์ฟ พลิกเน็ต
พลิกเน็ตมา บอลเร็วครับโอ้โห
บอลเร็ว
หยางจุนครับ
พลิกเน็ต เขาไม่เสียจังหวะเลยนะครับ
หยางจุนจริงครับเมื่อสักครู่ตัวตีบอลเร็วของจีนนะครับ
โอ้นี่คู่ขี้ตั้งแต่เทคเคิลทำมาครั้งแรกครับตอนนั้นเสมอ 7-7 นี่เสมอ 15-15
ครับเอาละครับหุยลงไปอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ
อุยรกีนะครับ โอ้โหเขาเสิร์ฟจี้เลยครับเราต้อง under ให้ ตีประคองครับวิลวันเขาเลือกให้หัวเสาตีรับได้ เอาครับได้สวนแล้วครับ ยังอยู่ หัวเสาอีกครั้งหนึ่งยอดรองเอาครับตั้งได้เอากลายเป็นปลื้มจิตเซตนั่นครับ อีกครั้งหนึ่งให้ติดบล็อกยังอยู่แต่ว่าไม่ข้ามเน็ต4จังหวะครับไม่ข้ามเน็ต โห ก็ยังคู่คี่ครับแม้ว่าจีนจะถึง16ก่อนครับเป็น technical timeout ครั้งที่2ครับ ชมกันต่อนะครับวอลเลย์บอล AVC Asian Women's Cup 2012 ครับ คู่คี่นะครับไทยกับจีน under ให้วิรวันตีรองไว้แล้วครับเตรียมรองไว้แล้วอีกครั้งหนึ่งเข้าไปเร็วนั่นแหละครับ
มีหยางขึ้นกับหยางจริงๆครับจังหวะนี้ทางด้านอนุมานะครับได้แต้ม
เสมอกันอยู่นะครับ มีหยางบอลเร็ว
สองคน
ว่าเหมือนระแวงกันเองเราดักได้นะครับ คือ ความที่เกมนั้นเร็วนะครับโอกาสผิดพลาดเกิดขึ้นได้
ครับ
หยางจุนจิงเสิร์ฟครับ190 เซนติเมตร เราสูงมากที่สุดในทีมคือ180ครับ บอลเร็ว ตีไม่ผ่านครับเพิ่มจิต
โอ้โหต้องอนุมาครับ
โอ้โห อาศัยลูกตีฉลับตีทัชนะครับ
ครับตีทัชทางด้านเบอร์11ครับซูยุนหลี17 เท่าครับ ปลื้มจิตเสิร์ฟครับ
ปลื้มจิตเสิร์ฟแม้ว่าบอล สั้นอาจจะหายไปบ้างนะครับแต่เสิร์ฟดี
โอ้
ว่าบอลปลิวเลยนะครับบอล ไม่มุดลง ไม่เป็นไรครับเรารับเสิร์ฟแล้วบุกดิขอให้ได้แต้มมีหยางเสิร์ฟมือเซตของเขายัง180 เซนติเมตรเลยนะครับมีหยาง อิสราให้ออนุมารองไว้แล้วครับแต่ว่า เราได้แต้มครับ แม่มุมกล้องอาจจะเห็นว่าเขาบล็อกแล้วไปโดนเสาอากาศนะครับลูกไปโดนเสาอากาศถือว่าออกครับ
ครับผู้ตัดสินที่2นั้นส่งสัญญาณนะครับเมื่อสักครู่ส่งสัญญาณแล้ว
ครับ ดูคิมพิวนะครับของเกาหลีใต้ครับ มีหยางให้ไหลหลังรองมา เขาเล่นบอลเบานะครับแล้ว
ครับ
ฉลาบด้วย
มีเคาะ หยอดนะครับเมื่อสักครู่นะครับจีน
จากที่เรา นำแล้วจีนเป็นฝ่ายตามตีเสมอตอนนี้เราต้องตามตีเสมอบ้างครับ เสิร์ฟครับชูจิหลิง ให้หลอกบอลกลางแล้วครับมา
ได้ครับ บอลกลาง
ดูเราก็ไม่ได้เครียดมากมายนะครับมีแต้มที่ทำให้ยิ้มทำให้หัวเราะกันได้ครับ
ครับส่งวรรณามาแล้วนะครับวรรณามารับตบนะครับ แล้วอนุมาลงไปเสิร์ฟเปลี่ยนกับปิยนุชแป้นน้อยนะครับ
เสิร์ฟหนักนะครับ เสิร์ฟหนักมากโอ้โห
โอ้ เปิดได้เล่นบอลเร็ว
เอาแล้วครับเราได้แต้มนี้หรือเปล่านำไม่นำหยอดไปหลังโอ้โห
เอ้าผิดครับแม่ลิเบโร่
แต้มนี้แม่อยากจะให้2แต้มเลยครับโอ้โห
ครับ นี่ฉลาดครับเห็นแล้วว่าลิเบโร่ขยับขึ้นมานี่ เคาะบอลไปข้างหลังครับ
แม่
ลิเบโร่ก็โดดจั่วลมเลยครับ
นี่ถ้าให้2คะแนนได้ให้เลยครับโอ้โห หลอกอย่างนี้ครับเขาขยับมานี่เรา ดันบอลไปหลังนะครับ
ครับลูกสมองครับลูกนี้ เดี๋ยวดูครับ
ดูครับ
เล่นบอลเร็วครับ จะเคาะไปข้างหลังแล้วอนุมาตั้งดูครับดู อัมพรครับ
โอ้โห
นี่ครับนิดเดียวครับโอ้โห
แม่หลังแทบหักนะครับลิเบโรชานตนา
ยิ้มเลยครับ
อัมพรเล่นบอลเร็วไม่ได้คือบอล อยู่ข้างหน้านะครับอยู่ข้างหน้าเลยก็ต้อง
ครับต้องแก้ไขด้วยนะครับแต่ว่าเป็นการแก้ไขที่เลือกได้ดีนะครับ
ครับ แต้มเมื่อสักครู่นอกจากนำแล้วยังได้ใจด้วยนะครับเซิร์ฟครับ เราได้เซิร์ฟโดยอดุมาสิทธิรักษ์ วันนี้เสิร์ฟดีครับ มือซ้ายครับมือซ้ายเชงซุนเล่ย ยอมครับต้องยอมครับ
จีนตีเสมอเป็น20 เท่านะครับตอนนี้จีนไล่บ้างแล้วครับเรา
ครับผลัดกัน
กลับมาเป็นฝ่ายบุกแล้วครับ
ซุนยุลิเซิร์ฟ
เอาออกแม่หมูหกครับจีนหมูหกครับลูกนี้ล้นไปครับ
อ้าว โอ้โห เรา มีโชคมีเฮงครับลูกนี้โอ้โหเพราะเขาเสิร์ฟดีครับเรารับล้นไปแล้ว
เขาจะเสิร์ฟจี้ไปที่ทางด้านวิลาวันนะครับหรือว่าอนุมาที่อยู่ด้านหลังนะครับหรือมาริกานะครับนี่คือสิ่งที่โค้ชออสได้วิเคราะห์มาแล้วนะครับ
คือต่างฝ่ายต่างทำกันบ้านทำละเอียดมากครับ
ครับ ครับ
คือเป็นรายบุคคลไปเลยครับโอ้โห้
โอ
โอ้ปลื้มจิต
หนี 2 แต้มไม่ได้ครับ
มาก
เสิร์ฟเสีย4 ครั้งแล้วครับเรา
ก็ไม่เป็นไรครับมีโอกาสผิดพลาดกันได้ ครับมือซ้ายครับเซงจุเล่21 เท่ากัน บอลอ้าวมาแล้วครับมาแล้วปลื้มจิต
อ้าวมาแล้วครับปลื้มจิต
โอ้นี่เป็นคะแนนแรกในบอลลักษณะอย่างนี้ของปลื้มจิตนะครับในเซตนี้ เป็นบอลถนัดของปลื้มจิตนะครับ22-21ขอให้เรานำไปเรื่อยๆครับ เป็นคนที่เสิร์ฟดีนะครับมาริกา นั่นแหละครับนี่แหละครับเสิร์ฟถึงหน้าอกครับ ยอดโอ้โห
ยอดมาเขาขึ้นไปสูงมากครับ
คือเรากลัวเขาตบหนักเลยขึ้นบล็อก3คนพอบล็อก3คนแล้วจะมีพื้นที่ว่างเยอะนะครับ
หุยครับ ครับ
โอ้โห
หุยนะครับเมื่อสักครู่นี้เบอร์4เคาะข้ามบล็อกมายังได้บุกอยู่ครับ
นี่ ครับ หยอดแล้วก็มาเสิร์ฟนะครับหุย บอลเร็วหลอกด้วยครับโอ้โห
สวยมากครับ
วิลวันปลื้มจิตกระโดดหลอกแล้ววิลวันมาเหมือนลักษณะอ้อมหลังนะครับแต่ว่าก็สอดเข้ามาครับ
จังหวะบล็อกเขาลงแล้วนะครับบล็อกเขาลงจากถูกลงจังหวะลอยขึ้นไปแล้วก็ลง
ดูเขาจะขึ้นพร้อมๆกับตัวหลอกของเรานะครับ
ครับ
ขึ้นบล็อกหาครับ23-22 แต้มสำคัญมากครับสำคัญมากว่าจะได้ set point หรือเปล่ารับได้อ้าวครับโอ้โหเล่นจังหวะสองข้าม บล็อกให้โอ้โห
เอ้าข้ามไปครับมาวันนารับได้ครับ
อีกครั้ง
จีน วันนาได้ครับโอ้โห
โอ้โห
วันนาเหนียวครับ
มาแต่ว่ามีหยาง
เอ้าโอ้โหนี่ครับแม่
คือตบสอง
นี่สุดยอดครับต้องชมครับ
ครั้งไม่รอดวันนาครับวันนารับได้หมดแต่ว่าเขาเล่นจังหวะสองนี่
ต้องชมมีหยางด้วยของเขานะเขาเล่นเลยครับ
คิดเร็วทำเร็วครับตบสองครั้งไม่ได้แต้มต้องเปลี่ยนเลยครับ
ครับ
โอ้โห เราขอเวลานอกครับ เพราะแต้มเมื่อสักครู่อาจจะมาเรา นอกจากเขาได้แต้มแล้วเราอาจจะต้องพักแวบหนึ่ง โอ้สมเป็นคู่ชิงนะครับ
ครับนี่ครับวันนาได้ครับ
ดูครับ เอาเราต้องผ่อนนะครับดูครับ
อีกครั้งหนึ่งครับแล้วพอดูมิหยางเล่นครับมิหยางนี่แหละครับโอ้โหเขาตาเร็วมากครับมิหยางตาเร็วมาก
โอ้โห วันนาเสียดายนะครับเกือบได้เหมือนกันนะครับโอ้โห
ครับ
ก็เป็นผลจากที่โค้ชออสนั้นทำการบ้านหนักมากครับ
เมื่อสักครู่นี้ชูจุนหลิงตบ2ครั้งครับหัวเสาไม่ผ่านนะครับวันนานี้ได้ตลอดรับได้2ครั้งแหมเขาเปลี่ยนการเล่น
ยังเท่ากันอยู่นะครับ ดูครับได้ set point ไหมเราขึ้นโอ้โหเอ้า
บล็อกออกครับ
โอ้โห
บล็อกออกครับ เพราะว่า
เราได้แต้มครับ
ผู้ตัดสินที่2ยืนอยู่แถวนั้นนะครับ ไม่ห่างครับ
คือบล็อกถ้าคนตบติดบล็อกเราได้แต้มนี่ไม่ออกก็ปักลงไปในแดนของเขานะครับมีอยู่2อย่างนะครับเอาครับ
ใช่ครับ
set point ครั้งแรกครับเราได้ ปลื้มจิตเสิร์ฟ
สมาธินิดหนึ่งครับปลื้มจิต บอลเร็ว ต้องดิวส์นะครับ สมศักดิ์ศรีครับทัวร์นาเมนต์นี้ AVC Asian Women's Cup เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับนอกจากชิงแชมป์เอเชียนะครับชิงแชมป์เอเชียนั้นเอเชียนแชมเปี้ยนชิพเป็นรายการใหญ่นะครับ
ต้องชนะ2คะแนนติดต่อกันนะครับช่วงดิวส์ มีหยางเสิร์ฟ บุษราให้ออนุมางัดว่าไม่ต้องเล่นจังหวะแรกนะครับข้ามมาให้ออนุมาหยอด
อ้าวเยี่ยมครับจังหวะเล่นจังหวะ2ยากนะครับทีมตัวนั้นเสียหลักล้มลงไปแล้ว
อ้าว เราได้ set point
อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับเป็นครั้งที่2วันนี้เราต้องดีสุดๆเลยนะครับต้องดีสุดๆจริงๆดีกว่าทุก
ครับ
นัดที่ผ่านมา
ครับถ้าเทียบวิธีการเล่นจากทุกนัดที่ผ่านมาวันนี้เซตแรกเราเล่นได้ดีกว่าทุกนัดเลยนะครับ
ครับ ใน set point อยู่นะครับแม่บอกหน้า3คนครับข้างหน้า3คนข้างหลังนั้นด้านในนะครับหรือว่า
โค้ชด่วนนะครับเป็นเหมือนกับสเกลนะครับ
ปี ครับ ครับเป็น ทีมชาติรุ่นเดียวกันนะครับรุ่นทันกันกับโค้ชออสนะครับ เปิดไม่เท่าไหร่แล้วครับอย่างนี้แต่ว่าเขาสูงสักอย่าง
สูงแล้วตีปักลงมาเลยนะครับตีทะแยงนะครับมีบล็อกมา ดิวส์อีกครั้งหนึ่ง
คือ การเซตของเขาอาจจะไม่เข้าจุดแต่ว่า ผู้เล่นเขา คนทำคะแนนที่สูงเขาจะแก้ไขได้ง่ายนะครับ
ครับ
ครับ
ไม่เสียหายมาก
ชูจุลิงเสิร์ฟครับ25เท่ากัน บุษราให้ ตีครับ
สวยมากครับมา
มาริกา
ทั้งซูจุนหลิงและ เซ็งชุนเล่ยขึ้นพร้อมกันนะครับติดบล็อก set point ครั้งที่3ครับ
ที่ผ่านมาผู้เล่นของจีนไม่น่าเครียดอย่างนี้นะครับดูครับหน้าแววตาแต่ละคนนะครับดูเสิร์ฟหนักๆของออนุมาครับ
ครับ
พลิกเน็ตด้วย
เอ้าพลิกเน็ตครับเอาครับเปิดยังไง
อ้าวแก้ไขครับแก้ไข เรา รองโอ้โหบอลมันหยดลงมาครับบอลทิ้งดิ่งลงมาโอ้โหถือว่าเราโชคร้ายนะครับ แต้มนี้ดูไม่มีโชคดูครับโอ้โห
ดูต่อครับ
ครับเสียแล้วเสียไปครับยังเท่ากันอยู่ สุญญลีเสิร์ฟ บุษราวิ่งมาตั้งเปลี่ยนทางครับ อัมพร
ลุ้นกันแล้วครับว่าลูกกระดอน <laughs> แม่ลูกกระดอนไกลครับแม่
คือมุมกล้องนี่ทำให้เราหวาดเสียวครับโอ้แต่จริงๆนั้นเขาทราบครับผู้เล่นทราบ
ครับ
set point ครั้งที่4นะครับ
ครับเป็นอัมพรเซิร์ฟนะครับ
เราได้แต้มนี้ โอ้โหมา
โอ้ นี่มือซ้ายครับ เซ็งชุนเล่ยครับ
นะครับ
ดิวส์ต่อครับ
รอให้ได้เซตก่อนครับ 27 เท่ากัน มารับเสิร์ฟนะครับปิยนุชปั้นน้อย รับเสิร์ฟมือซ้ายของเซงชุเล่ นุสราตั้งให้โอ้โหมาริการับเองตบเองนะครับรับเสิร์ฟเองตบเอง
สวยครับ set point ครั้งที่5ครับ มาริกาลงไปเสิร์ฟครับ28-27บอกแผนกันแล้วครับ นี่หยาง มือเซตของจีนนะครับ ครั้งที่5ครับเราเสิร์ฟเสียครับ
น่าเสิร์ฟโด่งไปนิดเดียวครับเหมือนโดนใต้ลูกมากไปหน่อยครับไม่กลางลูกนะครับ28 เท่าครับเป็นดิวส์ที่ยาวครับ หุยเสิร์ฟ หุยที่เสิร์ฟที่จะเสิร์ฟทะแยงด้วยนะครับสังเกตนะครับ จะเสิร์ฟเฉียงเฉียง
ครับ
นั่นแหละครับ เรารับได้บอลเร็วโอ้โห
โอ้เยี่ยมครับปลื้มจิต
เห็นในครั้งที่2ครับปลื้มจิตบอลเร็ว
เซตพอยต์ครั้งที่6แล้วนะครับ
ต้อง เอาใจช่วยนะครับว่า ควรจะจบได้แล้วครับเซตนี้
อ้าวเปิดมา
ไปหลังโอ้โหแม่ตัดสินใจเร็วนะครับนุสราแล้วรับได้ under ครับ under พอไหวครับพอไหวนั่นแหละครับได้เซตนี้ครับ
นี่แหละครับ ออนุมาครับ
โอ้โห
ออนุมาครับ
เราได้เซตแรกครับ แม่บอกว่าจะน่าจะจบได้แล้วจบจริงๆครับ30-28ครับเราชนะจีนในเซตแรกครับนำ 1-0 ครับพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ